รักแรกพบเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะครับคำถามนี้จริงๆเป็นคำถามที่อาจจะตอบไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนนะครับความรักของมนุษย์เนี่ยก็มีความซับซ้อนสูงด้วยเหมือนกันแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับมนุษย์เนี่ยมีสัญชาตญาณนะครับที่จะเลือกคู่นะครับเหมือนกับที่พบในสัตว์อื่นๆนะครับก็คือในสัตว์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะสัตว์ที่จับคู่กันเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณนะครับเรียกว่าฝังอยู่ในพันธุกรรมเลยนะครับหรือว่าจะเรียกว่าฝังอยู่ในสมองก็ได้นะครับที่มันจะมองหาคู่ที่จะเพิ่มโอกาสในการส่งต่อพันธุกรรมหรือว่าทำให้ลูกเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีหลานต่อได้ดีนะครับ ลักษณะที่มันหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเรื่องของความสามารถในการหาทรัพยากรถ้าเป็นในมนุษย์นะครับเราก็มีสัญชาตญาณแบบนั้นเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับในสัตว์อื่นอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพนะครับมันจะสะท้อนออกมาในแง่ของรูปร่างร่างกายที่ค่อนข้างจะดูสวยงามนะครับถ้าจะนึกออกให้ง่ายขึ้นนะครับก็อาจจะนึกภาพตรงข้ามนะครับก็คือในคนที่ป่วยมีโรคมากมายนะครับร่างกายไม่แข็งแรงก็จะมีอาจจะมีเช่นเรื่องของผิวพรรณที่มันดูเหี่ยวย่นนะครับ ผิวหนังที่มีรอยแผลมีตุ่มหนองต่างๆนะครับผมก็จะมีลักษณะที่แห้งนะครับกรอบนะครับตาก็จะเป็นตาขาวนี่ก็จะสีเหลืองนะครับปากซีดนะครับนอกเหนือจากนี้ก็มีเรื่องของปัจจัยอื่นนะครับเช่นเรื่องของเสียงนะครับตัวอย่างเสียงถ้าเป็นผู้ชายก็มีแนวโน้มจะชอบผู้หญิงที่มีเสียงเล็กเสียงอ่อนหวานนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็มีแนวโน้มจะชอบผู้ชายที่มีเสียงทุ้มนะครับเสียงใหญ่นะครับเพราะเรื่องของกล่องเสียงเนี่ยมันก็จะสะท้อน คือมันอยู่ใต้อิทธิพลของฮอร์โมนเพศเหมือนกันนะครับสารสัมผัสอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยถ้าเป็นในสัตว์อื่นๆนะครับที่มีการดมกันเนี่ยมันจะบอกเรื่องของพันธุกรรมของเพศตรงข้ามนะครับว่าพันธุกรรมเนี่ยเหมาะสมที่จะผสมพันธุ์หรือเปล่า สำหรับในมนุษย์เองเนี่ยก็เชื่อว่ามีความสามารถนี้อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เด่นเท่าในสัตว์อื่นที่ประสาทสัมผัสทางจมูกของมันเนี่ยดีกว่าเราเช่นในสุนัขเป็นต้นนะครับคำว่าพันธุกรรมเหมาะสมกันเนี่ยก็คือจะดูว่าพันธุกรรมเนี่ยมันไม่ใกล้กันมากเกินไปเพราะถ้าใกล้กันมากเกินไปมันก็จะสะท้อนถึงความเป็นเครือญาตินะครับหรือถ้าพันธุกรรมต่างกันมากเกินไปเนี่ยก็จะหมายถึงคนละสปีชีส์นะครับหรือว่าโอกาสที่จะมีลูกด้วยกันเนี่ยยากนอกเหนือจากนี้นะครับ ในสัตว์อื่นเนี่ยสัญชาตญาณในการคัดเลือกคู่อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือดูเรื่องของความสามารถในการหาทรัพยากรนะครับซึ่งสัตว์หลายชนิดในโลกนะครับที่ตัวเมียต้องพึ่งตัวผู้ที่จะช่วยเลี้ยงดูลูกเนี่ยมันก็จะมองหาลักษณะนี้ด้วยที่ในมนุษย์เนี่ยมันก็คือเรื่องของความรวยนะครับของความสามารถในการหาทรัพยากรความรวยความเก่งนะครับหรือเรื่องของสถานะในสังคมเพราะว่าสถานะสังคมเนี่ย ก็จะบ่งถึงการเข้าถึงทรัพยากรที่ง่ายกว่าหรือว่าพูดง่ายๆคือว่าสถานะเนี่ยมันนำไปสู่ความร่ำรวยที่มากกว่าซึ่งสัญชาตญาณเหล่านี้นะครับมันก็จะนำไปสู่ความสนใจเพศตรงข้ามตัวนั้นหรือคนนั้นนะครับแต่ว่าความสนใจเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเป็นความรักก็ได้นะครับเรียกว่าแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามก็แล้วกันแต่ความรักจริงๆมันก็มีซับซ้อนกว่านั้นถูกไหมครับมันก็จะมีเรื่องของการเรียนรู้รู้จักนิสัยใจคอนะครับ เรียนรู้สิ่งความชอบต่างๆนะครับแล้วก็นำไปสู่การความรู้สึกผูกพันที่เกิดขึ้นในภายหลัง ดังนั้นถ้าจะตอบคำถามนะครับอาจารย์บอกได้ว่ารักแรกพบเนี่ยมันมีก็มีจริงนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงรักแรกพบเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดของความรักนะครับ